มาต่อกันที่ประเด็นญี่ปุ่นกันสักหน่อยดีกว่าคุณผู้ชมคะเพราะว่าญี่ปุ่นเองเนี่ยประเด็นที่หลายคนเป็นห่วงคือเรื่องของการติดเชื้อที่เพิ่มสูงขึ้นล่าสุดเนี่ยไปแตะ สามพัน กว่าคนต่อวันแล้วนะคะมากที่สุดนับตั้งแต่มีโควิด สิบเก้า มาเลยค่ะทำให้ญี่ปุ่นเองสั่งยกเลิกนะคะ มาตรการที่ชื่อว่า GoToTravel เป็นการชั่วคราวมาตรการนี้คล้ายๆกับบ้านเราก็คือเราเที่ยวด้วยกันนะคะคือเป็นการให้ประชาชนไปเที่ยวในประเทศรัฐบาลออกให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คนที่เป็นประชาชนออก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งค่าที่พักแล้วก็ค่าเดินทางแล้วก็มาตรการนี้มีขึ้นมาอย่างต่อเนื่องหลังจากเกิดเหตุโควิด สิบเก้า นะคะและรัฐบาลก็ใช้งบไป หนึ่งจุดสามห้า ล้านล้านเยนแต่หลังจากมีการระบาดหนักนะคะคือมีผู้ป่วยรายวันเพิ่มขึ้นถึง สามพัน เคสเนี่ยก็ทำให้ผู้นำญี่ปุ่นนะคะนายกรัฐมนตรีโยชิฮิเดะซุงะเนี่ยเขาตัดสินใจบอกว่ายกเลิกชั่วคราวนะ ยี่สิบแปด ธันวาคมถึง สิบเอ็ด มกราคมปีหน้าก็คือช่วงปีใหม่หยุดมาตรการนี้ไปก่อนนะคะดังนั้นคนที่สมัครไปแล้วนะคะเสียตังค์ไปแล้วผู้ประกอบการที่ควรจะได้รับเงินแล้วภาครัฐบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวจ่ายชดเชยให้กับทางที่พักแล้วก็โรงแรมที่ได้รับผลกระทบจากคำสั่งของรัฐบาลส่วนค่าธรรมเนียมในการยกเลิกที่ประชาชนต้องเสียรัฐบาลเขาก็แอบสอบให้หมดเลยนะคะแต่ยกเว้นค่ะมีบางเมืองนะคะที่สั่งปิดทันทีก็คือยกเลิกมาตรการนี้ทันทีก็คือกรุงโตเกียวกับเมืองนากานาโกย่านะคะที่ถูกสั่งระงับโครงการ GoToTravel ตั้งแต่ สิบหก ธันวาคมนี้เนื่องจากว่ามียอดผู้ติดเชื้อใหม่เพิ่มขึ้นอย่างมากทีเดียวนะคะจึงต้องสั่งงดการเดินทางเพื่อท่องเที่ยว แต่ไม่ใช่แค่ผลที่เกิดจากปัจจัยลบเท่านั้นนะคะมีบางธุรกิจได้อานิสงส์ค่ะหนึ่งในนั้นก็คือร้านขายและร้านรับซื้อของเก่านั่นเองนะคะโดยข้อมูลนี้มาจาก Buy Sell Technologies นะคะบริษัทรับซื้อสิ่งของตามบ้านแล้วก็นำไปขายผ่านร้านค้าออนไลน์หรือเปิดประมูลค่ะพบว่ามีการเข้าไปรับสินค้านะคะในช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนก็คือมีคนที่อยู่บ้านมากขึ้นนะคะผ่านการล็อกดาวน์ที่ทางการสั่งเขาก็จัดบ้านจัดบ้านปุ๊บก็มีของส่วนหนึ่งที่เขาอยากจะขายนะคะเป็นของมือสองนะคะซึ่งมีการรับซื้อเนี่ยถึงประมาณ สองหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ แห่งในประเทศญี่ปุ่นนะคะโดยสินค้าที่ได้รับความนิยมในการนำมาขายเนี่ยก็มีทั้งเสื้อกิโมโนนะคะกระเป๋าแบรนด์เนมเครื่องประดับแหวนและทองคำก็จะได้รับความนิยมเป็นพิเศษนะคะยอดขายเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นเช่นเดียวกันยอดรับซื้อเพิ่ม สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนยอดขายช่วงเดือนกรกฎาคมถึงกันยายนเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะคะเหตุผลหนึ่งก็มาจากการจัดบ้านสไตล์มินิมอลของคนญี่ปุ่นนะคะตามแนวคิดของมาริคอนโดนะคะที่เป็นคนเขียนหนังสือนะคะว่าชีวิตเปลี่ยนจากการจัดบ้านในครั้งเดียวคนญี่ปุ่นก็เลยพยายามระบายข้าวของที่เกิดขึ้นนะคะนั่นก็เป็นความเคลื่อนไหวที่นำมาฝากกัน